สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านสู่ทุกคนนะครับ แล้วก็มา คลิปบรรยากาศหน้าบ้านลูกสาวน้องเนยนะครับ สั้นๆโอ้บรรยากาศตอนเย็นครับ ดูบรรยากาศ สระน้ำหน้าบ้านหน้าโรงเรียน โรงเรียนอะไรเนาะโรงเรียนนี้ ไฟ นะครับ แล้วก็ <coughs> ชมบรรยากาศ ตอน เย็นๆนะครับ ตอนนี้บรรยากาศเย็นก็ เฮ้ย ว่ายมันแม่นฝนสิตกบ่มื้อนี้ พูนครับ อย่าบอกที่ตกนะฝน คืนนี้ก็ เราจะพาพ่อแม่พี่น้องไป ชมบรรยากาศ ของน้องเนยขึ้น วงดนตรีเสียงอีสานคุณย่านกนะครับ คุณย่านกน้อยนะครับ วันนี้ก็ <coughs> ตอนนี้ก็อยู่ที่ โรงเรียนบ้านหนองผักโพด นะครับ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 1ก็มา ดูบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสัก กี่โมงอะ บรรยากาศเย็นๆนะครับ แล้วก็ดูกันไปเรื่อยครับ ทักทายกันทักทายพ่อแม่พี่น้อง FC พลัง ทุกท่านนะครับ FC ทุกท่าน โอ้ บ่อนี้หน้าปลาน่าจะเยอะ ก็ทักทายกันไปเรื่อยครับทักทายกันไปเรื่อยก็ ตอนนี้ก็ทีมงานก็มาเดินทางมาถึงเกือบทุกคนทุกท่านแล้วนะครับ ท่านทุกคน แล้วก็พาพ่อแม่พี่น้องไป ชมบรรยากาศ นะครับ <coughs> เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะมีการขึ้นไลฟ์สด ต่างๆนานา ของช่องพิยศกับของวัชระ ผัดเปลี่ยนกันไปนะครับ ตอนนี้ก็รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อย ก็ที่เหลือก็แต่ง ตัว ก็ขึ้นแสดงก็ประมาณ3 ทุ่ม 4 3 ทุ่ม
ลูกเต้าเข้าสบายมันจะให้ ลูกเต้ามันเป็นข้าราชการเหมือนกันมีหน้าที่การงานแล้วก็
เขตการศึกษา
แล้วก็ว่าเราอยู่บ้านสวน
มา โอเคแค่นี้นะครับจบข่าว